You make me feel nice, and I don't know why. You bring the color wherever you are, wherever you go, baby, I will go. I'm right here.
ค่ะ สวัสดีค่ะ จิราพรแจ้งมงคลนะคะ หรือเจ๊น้ำตลาดไท เป็นยี่โป๊ขายปลีกส่งลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดไทนะคะ
I don't want to tell you everything I'm feeling, yeah. Baby, I'm standing here. I hope that you can see me. I don't want to
ค่ะ รถที่ใช้อยู่นะคะ เป็น Isuzu Blue Power 2016 ตัวเตี้ยค่ะ แปลงหน้าจาก 2016 นะคะ เป็น 2020 ค่ะ ก็จะมีแปลง 5 ชิ้นนะคะ กระจังหน้า แล้วก็กันชนค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ แล้วก็แก้มหน้าทั้งสองฝั่งนะคะ แก้ม 2016 กับแก้ม 2020 มันแตกต่างกัน เลยต้องมีการตัดต่อแก้มใส่กันอีกทีนะคะ ส่วนกระจกมองข้างก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะคะ ส่วนประตูก็หุ้มคาร์บอนทั้ง 4 บานเลยค่ะ ส่วนสติกเกอร์ก็ทำมาจากร้านแบงค์สติกเกอร์ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ เก็บสายไฟเก็บโล่งนะคะ จากตีตีอะไหล่แต่งคลอง 5 นะคะ ส่วนตัวเครื่องนะคะทำที่โอ๊ตอู่ช่างขวัญ มีการไล่ข้างเปลี่ยนแคมเปลี่ยนเทอร์โบนะคะ เปลี่ยนเป็นแกน 3,000 ปาก CC ท่ออินเตอร์นะคะ paint ร้านตีอะไหล่แต่งคลอง 5 นะคะ ชุดหัวมูเล่ ชุบโครเมียมตัดเงาค่ะ แป๊บหัวฉีดนะคะ ก็ถอดชุบโครเมียมเหมือนกันค่ะ ส่วนท่อระบายไอได้ต่อข้องอหัว fitting ทิ้งลงพื้นเลยค่ะ ส่วนหม้อลมเบรกได้ติดสวิตช์ burn แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศกันลมย้อนกลับด้วยค่ะ เปลี่ยนถังพักนะคะ แล้วก็เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมพัดลม 1 ตัวค่ะ หัว fitting สายถักทุกจุดนะคะ ปิดฝาห้องเครื่องต่างๆของ HPD ด้วยค่ะ แล้วก็ติด regulator ไว้ที่ท้ายห้องเครื่องด้วยค่ะ ติด solenoid 1ตัวนะคะ เอาไว้ฉีดไนตรัสโชว์หน้ากระจกค่ะ
And I don't know why you bring the color wherever you are, wherever you go, baby, I will go. I'm right here, baby, and all I do is think of you.
แล้วมาดูที่ช่วงล่างกันบ้างค่ะ ข้างหลังแหนบเหลือ 3 แผ่นใส่กล่องโหลด 2 นิ้วค่ะ เปลี่ยนโช้คหลังเป็น Attack Force ปรับ 9 ระดับ 2 ต้นค่ะ ท่อไอเสียสแตนเลสลงหน้าเพลาค่ะ แล้วก็ติด A-arm 1 ตัวค่ะ ตอนนี้รถโหลดลงมาข้างหลัง 5 ข้างหน้า 3 นิ้วค่ะ แปลงดุมเป็น 5 รูทั้ง 4 ล้อค่ะ จานหน้าเป็น 355 เบรก 4 pot ค่ะ และวันนี้ค่ะ เอาล้อตัวใหม่ของ Lenso มาทดสอบใส่กับรถ เป็น D1FC ขอบ 18 หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่ง สีที่เอามาให้ทดสอบเป็นสีม่วงมุกน้ำเงิน จะออกเหลือบๆหน่อยค่ะ เวลาโดนแสง คือล้อตัวนี้เป็น 5 ก้าน 5 รูนะคะ ก้านยาวๆเลยค่ะ เหมือนล้อ D1SF ค่ะ ถ้าใครเคยเล่น มันต่างตรงที่ว่าล้อตัวนี้เป็นล้อ cast ธรรมดา ไม่ใช่ล้อ flow forming ราคามันเลยย่อมเยาลงมาหน่อยค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็ทำให้ล้อออฟลึกขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รัดด้วยยาง Wolverine Triple X 275 40 ขอบ 18 ทั้ง 4 ล้อค่ะ คือรถเป็นรถสเต็ปรถบ้านยางบาง ไม่ได้ใส่แรปเตอร์ ยื่นกำลังดีค่ะสำหรับรถซิ่งแต่งจัดๆ ใช้ล้อตัวนี้ได้เลยค่ะ ล้อและยางชุดนี้มาอยู่ที่รถน้ำแล้วน้ำรู้สึกว่ามันดุดันดีค่ะ มาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ เบาะเป็นหลังแข็งเทอร์กี้ 2 ตัวนะคะ หุ้มผ้าแดง แล้วก็พวงมาลัย Nardi คอพับ Workbell แล้วก็มีคอบางด้วยค่ะ เกรคอนโซลหุ้มผ้าคาร์บอนค่ะ แล้วก็ติด Defi ค่ะ ติดกระจก 6 ตัวนะคะ แล้วก็วัด boost 1 ตัวค่ะ แล้วก็วางถังคาร์บอนไว้หลังเบาะ 1 ตัวค่ะ โดยใช้ขาจับของโช้ค X Bar ค่ะ มาดูที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะ วางถังคาร์บอนเป็นถังโชว์ไว้ 2 ถังค่ะ แล้วก็ใช้ชุดค้ำของโช้ค X Bar เหมือนกันค่ะ แล้วก็วางกล่องใส่แบตอลูมิเนียม HPD 1 ตัวค่ะ ส่วนค้ำหลังเป็น X บวก C ของ Iron Bar ค่ะ ฝาท้ายก็หุ้มคาร์บอนเหมือนกันนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆที่รักการแต่งรถนะคะ น้ำแนะนำให้ใช้ล้อแท้หรือล้อที่มีแบรนด์มีมาตรฐาน รถเราหนักเป็นตัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ล้อแท้มันยังช่วยพยุงรถเราได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายก็ฝากร้านลูกชิ้นเจ๊น้ำตลาดไทด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้นะคะ
Tell me what you're waiting, waiting. Tell me what you're waiting for.